สิบเอ็ด สิบสอง นกเลิงทุกคน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตรงอย่างนึงทุกคนเลย ฮะ สบายดีทุกคน สบายดี สวัสดี เอฟ ซี นะ เฮาขึ้นมาป่ามานี่ทุกคนเลย มายิงนกกกมาให้นะ หากได้นกประมาณ ฮอนบ่สิบโตนี่แหละ ตัวนี้นี่บ่ทันลกหนห้าโตทุกคน แล้วก็อยู่ทงนี้มา นับเบิ่งก็จะ นี่อยู่นี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หากได้สิบสองโตทุกคนเลยนะ นกเป้า นกกระโดก นกเลิง นกกระโดกนี้ได้สามโตนะ นกเลิงก็ได้ นกเลิงได้ตัวนึง แล้วก็นกปลาลิ่วนี่ นกปลาลิ่วนี่ได้ ได้ห้าโตทุกคน แล้วก็กระเล่นสองโตนะ นกกมาให้ทุกคนนะ ได้หลายเติบเลย นี่ คำคำมันเริ่มบ่เยอะเฮาแล้ว มีกระเล่น มีนกกระโดกเฮาตอนค่ำแน่นี่ เฮามาตอนเทงทุกคนเลย ตอนที่บอซินมานะมันมีชาวบ้านเขาก็ยิงอยู่นั่นนี่นะ แล้วก็เลยมันบ่ได้นกทุกคนเลย หากมาได้ตอน ตอนบ่ายๆนี่แหละบอซินได้นกสิบโต สิบสองโตนี่นะ นั่งฝึกตอนค่ำๆจังมือทุกคน ซ้อมมึงนกกระโดกเฮาตอนค่ำ ลูกกระสุนนี้ บอสินไซเบอร์สองทุกคน เบอร์สอง ลูกกระสุนนี้ยังหลายทุกคน แต่ว่า นี่ ล่มเยอะหมดทุกคนเลยนะ ล่มนี่ลงฮอตพีเลย ยิงได้บ่หึงเลยนี่ ยิงจนค้ำแล้วก็มือทุกคนเลย เบิ่งนกเฮาตอนค้ำ โอ้นี่เฮาแล้วเฮาแล้ว นี่นี่นี่ เฮาแล้วเฮาแล้ว เรียบร้อยทุกคนตกแล้ว นี่มาตืมเดี๋ยวอีกแล้วนกกระเทศทุกคน เหิงๆแล้วมันเฮามากนะนกปลาลิ่วเสือเฮาเลยๆแต่ว่ามันกกสูง นี่กกมัน ตอนเฮามาตอนมื้อเช้านะ ชาวบ้านเขามายิงตั้งแต่เช้านะ เขาหากะเมื่อตอนเทงท่านทุกคน เขาได้กระเหาะกระเหาะแล้วก็นกสาลิกานกเป้า สามสี่โตป้อตัวเขาบอกว่าเสื้อบอสินมาเช้ากว่านี้น่าจะได้ทุกคนเพราะว่าว่าสินใส่บังลมนะแต่ว่าเขานี่เขาเอาใส่อีแก๊ปทุกคนใส่อีแก๊ปก็ยังได้ มื้อหน้าสิมาแต่เช้าทุกคนมื้อนี้นี่เฮามาสวายพุด เฮาเห็นห้างบอนเฮายิงอยู่นี่นะ นกปลิวเฮาตลอด นี่ นกปลิวนกกระโดกท่าให้มันเฮานกกระโดกนะ ตกอีกแล้วทุกคน อืมเตอะเละเลย ตัวหนึ่งค้างอยู่พุอยู่เทิงไม้พุ ตกลงมาแล้วก็ค้าง นกสลิกาเริ่มมาแล้วห้องจิ้วจิ้ว นะตัวนั้นค้างอยู่เทิง ตกแล้ว สองตัวทุกคน นี่ถ้านกปลาลิ่วนะนกใหญ่เริ่มย่าเฮาแล้ว พอสินได้นกใหญ่เสียโตนะ นกเลิงทุกคน ได้นกเลิงมาตื้ม นกเป่าเริ่มยาวเลยทุกคน นกเป่าห้องแซวๆยาวเลย ปุ๊บมันงอยอยู่กงไม้ปุ๊บนกเป่านะ เป็นสาวสามสิบทุกคนมันมากี่นี่นะ เอา เฮายิงนกกะจนค้ำทุกคนเลย ค้ำแล้วมันย่าเฮาแล้ว เฮาก็เลยออกกลับมือนะบัดนี้นะ เดี๋ยวสิออกไปนับเบิ่งนกอยู่กลางด่านพู้น อยู่ดงนี่บ่ไหวทุกคนยุ่ง ได้นกประมาณสิบปลายโตนะ เอาไปนับเบิ่งอยู่กลางด่านก่อน เอามาฮอดกลางด่านแล้วทุกคนเลย กกมาให้ที่เฮามายิงมื้อนี้นี่ อยู่ทางบ้านอันบ้านพันแก้วทุกคนเลย อยู่ทางเหวพันแก้วเมื่อห้าก้อนนี่แหละเฮามาเห็นตั้งแต่ห้าก้อนนี่นะกงมาให้ต้นนี้นะ มาเห็นตั้งแต่ห้าก้อนนี่แหละ มาจอบเบิ้งห้านี้นะแล้วก็พอดีสุกเลย นกก็พอดีเฮานะแต่พอสินยิงมื้อนี้ได้สิบปลายโตนี่ เดี๋ยวเอามา นับเบิ้ง มายิงนกกกให้ผู้เดียวมันให้ทุกคน ได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้าโตนี่แหละเอาคิดเบิ่งนี่นะ นกปลิวทั้งหมดส่วนลายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าโต สิบเก้าโตทุกคนเลยบ่ฮอดเศร้าซ้ำ ได้สิบเก้าโตนะ โตที่ตกแล้วก็เฮาหาบ่เห็นก็มี มันตกลงเลยหาเก็บหาบ่เห็น พอดีได้สิบเก้าโตทุกคนมายิงนกกงให้มื้อนี้นะพอได้กินนะหาอยู่หากินตามดง นกเป้าได้ตัวนึงทุกคนเลย ได้สิบเก้าโตนะ มันขำและนกหญ้าเฮาทุกคนเลย มาสินังฟังเบิ่งเหิงเติบทรงคำคำนี่นะมันหญ้าเฮาแล้วก็เลยโอ๊ยอ้อนะซะเถอะ พอได้กินแรงทุกคนเลยเอามาหาอยู่หากินกัน นกกระโดกนี่ได้ หนึ่งสองสาม นกกระโดกได้สามโตแล้วก็นกเลิงสองโตนกเป้าตัวหนึ่ง ก็เล่นสาม กายหันนกปลิวทั้งหมด ตรงอย่างนึงทุกคนเลย พอได้กินแรงทุกคนเลยหาอยู่หากินตามป่าตามดงนี่นะ เดี๋ยวสิกลับบ้านก่อนบัดนี้ เอาตัวนี้เมื่อรับกินแรงทุกคน อ่ะ กลับบ้านก่อนบัดนี้ทุกคนเลยบ่ได้ออกมานอนนะ ออกมามื้อเช้านี้ ออกมาตอนเทงซะดอกออกมายิงนกออกมาให้นี่นะ ถ้าได้สิบเก้าโตแล้วสิกลับบ้านมื้อนี้ เอาเมื่อเฮ็ดลาบกินอยู่เฮิรนทุกคนเลย เฮา เมื่อทั้งบ้านพันแก้วทุกคนเลยเมื่อทั้งเส้นทางบ้านพันแก้วนะ ตอนขามาก็มาทั้งเส้นทางบ้านพันแก้ว ไก่เติบกว่าสิฮอดบ้านก็โค้งโค้นะ เมื่อทั้งเก้านี่แหละ อ้าว พอแลนอยู่แล้วแลนเมื่อฮอดบ้านนี่บ่รีรถเสอะ เล็กๆบักควายน้อย มึงสิแลนไปหยัง เออไก่แม่เฮาไก่แม่เฮาแล้วบัดนี้ ลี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 นี่เฮาทางนี่เออ เออ ฮอดบ้านแล้วทุกคนเลย ฮอดบ้านหน้าปากค่านะ นี่ พอดีขาทางเมื่อนี่กับบ้านต้นเพิงแล้วก็จังฮอดบ้านบ้านสินนะ ผ่านบ้านต้นเพิงก็จังฮอดบ้านบ้านสินนะ ฮะ หลังจากที่เฮากลับมาเฮาเทิร์นทุกคน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกินนกนี้นี่แหละนะ เฮ็ดลาบทุกคน นกเป้านะ เฮ็ดลาบนกเป้ากินแรงมื้อนี้นะ พอดีได้นกสิบเก้าโตวไปยิงนกออกมาให้ก็สิมาเฮ็ดลาบกินแรง พอดีเฮาเฮ็ดกินแรงห้าโตทุกคนเลย นกใหญ่นะนกกระโดกแล้วก็นกเลิงนกเป้าเฮ็ดลาบกินแรง ลาบกินคักๆมื้อแลงนี่ ใส่หักแล้วทุกคนเลย ใส่แล้วก็สิเอาไปปิ้งนะปิ้งสำลาแล้วสิเอาออกมาฟักบัดนั้นนะ ขี้มันก็เฮาบ่ได้ใส่ล้างออกคักเลยทุกคน แบบว่าเอาออกทอน พุ่งมันน่ะนะ แล้วก็ขี้มันนี่เอาแต่ไส้อ่อนมัน มันกินมาให้ นกนกยามนี้นะแล้วก็มันมันพร้อม แล้วก็เลยบ่เอาออกหมดนะ นี่ มาปิ้งสำลาไว้ทุกคน ปิ้งให้มันแห้งแล้วก็สิเอาฟักนะ หาโตตัวมันมันทั้งหมดนกเป่า นก ฟักแล้วแล้วทุกคน เนื้อนกเป้านี่เหนียวนิกๆทุกคนเลย ลาบนกเป้ากินแรง อืม นี่ผักเข้ากับพร้อมเลย เอาน้ำต้มซะทุกคนทามันเย็นจังหน่อยเอาผักเอาข้าวโคลงนะ นี่ ลาบนกเป้ามัน แล้วเรียบร้อยวันนี้ทุกคน ลาบนกเป่า เบิ่ง อืม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ทุกคนเลย มาแล้วแล้ววันนี้นะ ตักไปกินก็ ชิเลอร์กินข้าวแรงล่ะ
ยังฮะทาอีก
โอ้นี่
อะไรจังได้อะไรจัง
อ๋อยิงกงให้ เอาลาบนกเป้ามาช่วยปูกินทุกคนนี่
อืม
แบกมาสู้กิน
เขาแล้ว
กินข้าวแรงแล้วบ่มันนี้
ยังแล้ว
ชิเลอร์ข้าวได้ใส่ปู
ท่านได้กินแล้วฮะทาอีกก็
เดี๋ยวบัดนี้สิไปหากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคน พอดีเฮ็ดแล้วก็แบ่งเพื่อปูแล้วก็แบ่งให้ปลาซอยแน่นะมื้อนี้นี่ ลาบนกเป้ากินแรงทุกคน เอาเดี๋ยวมาวันนี้สิขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ทุกคนผมมีเปลือหลายในใดก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามให้เบิ่งรับชมนะพบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย